สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มา พูดคุยกันนะครับ มาทักทาย ถึงเพื่อนๆนะฮะหรือว่า ชมรมพระเครื่อง หรือเครื่องราง หลายท่านนะครับก็ เคยรู้จัก เครื่องรางนะครับ โดยเฉพาะ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม ก็ หลายท่านก็ ยังไม่มีแต่ก็เคย อยากมีหรือว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะมีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็จะได้มา บอกเล่านะครับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเดิม พูดถึงหลวงพ่อเดิมเนี่ย ก็เป็นที่รู้จักกันมากมาย ในวงการเครื่องรางของขลังนะครับ ต้องบอกว่า ท่านก็เป็นหนึ่ง ในเทพของเมืองสี่แคว นะครับ ถ้าเอ่ยหลวงพ่อเดิมก็เป็นที่รู้จักกัน กว้างขวางแล้วก็มากมายนะครับ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็หลายท่านก็เคย มีมีด หรือหลายท่านก็อยากจะมีนะครับมีดหมอ ของหลวงพ่อเดิมเนี่ย แต่ก็ยังไม่ได้ทราบว่าความเป็นไปเป็นมาหรือประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ย คือท่านเป็นใครมาจากไหน อันนี้ก็ หลายท่านก็ได้ครอบครองมีด ท่านอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าประวัติของท่าน คือเป็นมานั้นเป็นมาอย่างไรนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านเกิด เมื่อวันที่หกเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อย สิบสามนะครับ สองสี่ศูนย์สามนะครับอันนี้เป็นพศของท่านเกิดนะครับ แล้วก็ ท่านมาอุปสมบท เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพศสองพัน สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ท่านมา มรณภาพเมื่อวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมพศสองพันสี่ เก้าสี่ รวมพรรษาก็ รวมอายุนะครับรวมอายุของท่านก็เก้าสิบเอ็ดปีแล้วก็พรรษาของท่านนั้นเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ คร่าวๆประวัติของท่านนะครับ ท่านก็เป็น พระที่มีชื่อเสียง โด่งดังนะครับ ทางด้านมีดเทพศาสตรา หรือว่ามีดหมอนี่แหละนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านเกิดมาในตระกูลที่ยากจนนะ ในยุคนั้นก็เมื่อเกิดมาแล้วก็ ในสมัยนั้นน่ะนะครับ การ ที่จะได้เรียนเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่หลวงพ่อเดิมนั้นก็ เเกิดมาแล้วก็ถือว่าเป็นคนโชคดีนะครับที่บ้านอยู่ใกล้ๆวัดนะครับสมัยนั้นก็ วัดก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนให้กับ ชาวบ้านนะครับ คนที่เกิดมาหรือเด็กที่เกิดมาเนี่ยนะครับพออายุได้สัก ห้า หก เจ็ดขวบเนี่ยนะฮะก็ ในสมัยนั้นก็ไม่มีโรงเรียนหรอกครับก็อาศัยวัดนี่แหละนะครับเป็นที่ศึกษาเล่าเรียน ให้กับ คนในยุคนั้น แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับท่าน ได้เข้าไปเรียน ที่วัดหนองโพนะครับเป็นบ้านเกิดของท่านเอง นะครับ จนกระทั่งนะครับเรียนจนกระทั่ง อายุ ครบบวชนะครับเมื่ออายุครบบวชก็ นะครับ บิดามารดาของท่านก็ มีความตั้งใจนะครับมีแรงปรารถนาที่จะ ส่งเข้าอุปสมบท นะครับก็คือ ในที่สุดนะครับท่านก็ บิดาของท่านแล้วก็มารดาของท่านนะครับ ได้ส่ง หลวงพ่อเดิมนี่แหละเข้ามาบวชนะครับในเมื่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ นะในเมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยท่านก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ชอบ ใฝ่รู้แล้วก็ใฝ่ธรรมนะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้เรียน ธรรมวินัยนะครับ ตั้งอกตั้งใจศึกษาเรียนพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด นะครับและที่สำคัญท่านยังมีโอกาสนะครับ ยัง ได้เรียนนะครับวิชาอาคมจาก พระเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนจริงๆนะฮะ ก็คือศึกษาทางด้าน เวทมนต์คาถานะครับ ที่ สำคัญสำคัญจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็บวชมาต่อมาเรื่อยๆนะครับท่านก็ได้ ศึกษาเล่าเรียนนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ จนสุดท้ายก็ท่านได้เล็งเห็นนะครับ ได้เล็งเห็นว่า เมื่อเข้ามาบวชเรียนแล้วเนี่ย หรือเข้ามาอยู่ในทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านก็ จะทำอะไรนะฮะมันเกิดประโยชน์ สูงสุดกับ ชาวบ้านนะครับ ท่านก็ได้เล็งเห็นว่าในยุคนั้นการศึกษาเล่าเรียนนั้นน่ะ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะเมื่อคนเกิดมาแล้วเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหาที่ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้เล็งเห็นว่าเอ๊ นะครับ อ่า ก็อยากจะสร้างนะครับหรือขยายนะศาลาการประเรียน ใน วัดหนองโพนะครับ เพื่อที่จะรองรับก็คือพระภิกษุสมณเณร ให้มีโอกาสได้ เล่าเรียนและก็ศึกษา นะครับที่สำคัญก็คือ ชาวบ้านนะครับลูกชาวบ้านที่เกิดมานะคนที่ไม่ได้ไปบวชเนี่ย นะครับก็จะได้มีโอกาสเข้ามาเรียน ในศาลาการประเรียนของวัดนี่แหละ หรือในยุคนั้นเนี่ย เอ่อ ก็มีวัดนะครับเป็นโรงเรียนต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ นะก็เลยได้ ขยับขยายนะครับคิดทำการก่อสร้าง เพื่อที่จะรองรับ พระภิกษุสมณเณรแล้วก็ เด็กๆในชาวบ้านนั่นแหละนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเล่าเรียนกัน นะครับ นะ พูดถึงการสร้างศาลาการประเรียนหรือสร้างโรงเรียนนะฮะในวัดเนี่ย นะในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีแต่โรงเรียนวัดหรือใช้วัดเป็นโรงเรียนนะครับ พูดถึงการก่อสร้างเนี่ยนะฮะก็เป็นที่มาของมีดนะครับมีดหมอ นะหลวงพ่อเนี่ยท่านจะเรียนเรื่องเอ่อคาถาอาคมนะครับ มีศาสตร์นะฮะ ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับท่านก็ได้คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า สร้างมีดหมอขึ้นมานะครับมีดหมอก็จะเป็นอาวุธหรือเป็น มีดศาสตรานะฮะชนิดหนึ่ง นะให้คนในยุคนั้นได้ พกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ นะครับหลายท่านก็จะมีคำถามอยู่ในใจว่านะฮะมีดหมอมันคืออะไรนะครับ อ่ามันก็คืออาวุธอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนในยุคนั้น นะคนในยุคนั้นจะต้อง อ่า เข้าป่า นะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับ และในยุคนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่านอกจาก พวกสัตว์ ร้ายอะไรต่างๆนะเสือสิงห์กระทิงแรดในป่าเนี่ย มันเยอะจริงๆนะครับ อนอกจากพวกสัตว์ร้ายอะไรต่างๆก็ยังมีพวกวิญญาณร้ายพวกมารร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มากมายนะเราจะได้ยินคำพูดคนในยุคก่อนว่า ผีปวกผีโปงนะครับ ผีปอบอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายอันนี้คือวิญญาณในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะนั้นจึง พูดถึงมีดหมอนะจึงมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญ นะกับคนยุคนั้นนะครับ หรือคนที่เข้าป่านะครับไป คล้องช้างไปต่อช้างอย่างเงี้ย นะสมัยก่อนคน เขาไปจับช้างเนี่ยนะครับต้อง ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะครับต้องไปด้วย เวทมนต์หรือคาถา อาคมหรือ มีของศักดิ์สิทธิ์นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว โดยเฉพาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนั้นก็คือมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะครับ ในยุคนั้นนะครับพูดถึงมีดหมอเนี่ย นะก็จะเป็น ในยุคต้นๆเนี่ยมันก็จะมีการ สั่งทำนะครับ พวกชาวบ้านนะฮะมาสั่งทำ คำว่าสั่งทำก็คือคนไหนอยากจะอยากจะได้รูปแบบนะครับมีดแบบไหนเนี่ย เขาจะสั่งทำแบบนั้นนะครับ สั่ง หลวงพ่อนะครับ ให้ช่างตี นะและช่างในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็น หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่สามช่างนะครับ ก็จะเป็นช่างที่มีฝีมือ ที่ดีที่สุดในยุคนั้นก็จะเป็นช่างฉิม นะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นช่างสอนนะครับ นะ ถ้าพูดถึงสองชื่อเนี่ยนะครับคนที่ เป็นเซียนนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็ ถ้าเอ่ยปั๊บก็คงจะพอรู้จักนะครับ คนถ้ารู้จักมีดหลวงพ่อเดิมนะ อะไรต่างๆพวกนี้นะ ถ้าเอ่ยสองช่างเนี่ยก็จะ เป็นที่รู้จักกันนะครับ ส่วนท่านที่สามก็จะเป็นช่าง ไข่นะครับ หรือว่าช่างแมนนะฮะคืออันนี้ก็จะมีอยู่นี่นะฮะประมาณ สี่ห้า ช่างนี่แหละที่ในยุคนั้นที่มีฝีมือแต่คนที่ เอ่อเป็นที่รู้จักจริงๆนะครับก็จะเป็นช่างฉิมแล้วก็ช่างสอน นะครับ อ่าเป็นบุคคลที่มีนะครับฝีมือในการตีมีดในยุคนั้นนะครับให้กับหลวงพ่อเดิม นะครับก็เรียกว่าหลวงพ่อเดิมก็ไม่ค่อยจะ ส่งให้ใครตีในยุคนั้นนะครับนอกจาก สองสาม ช่างนี้แหละนะที่เอ่ย เบื้องต้นมานะครับ นะ เพราะฉะนั้นในยุคนั้นก็จะไม่ค่อยได้ นะ มีดแต่ละเล่มนะฮะก็จะไม่มีรูปแบบที่เหมือนกันเพราะต่างคนต่างมีรูปแบบ ของตัวเองนะครับมาสั่งทำนะครับ หรือเรียกว่า อ่าแล้วก็ คนชาวบ้านนะครับคนที่พอมีสตังค์หน่อยคนที่พอมีเงินหน่อยเนี่ยนะ ก็จะสั่งมาสิบ เล่มหรือยี่สิบเล่มนะครับส่วนคนที่ไม่ค่อยมีก็จะมีห้าเล่มสิบเล่มอะไรอย่างนี้นะครับในยุคนั้น สั่งเพื่อนะครับ เก็บเอาไว้ในยุคนั้นนะครับ อพอตีเสร็จก็ หลวงพ่อท่านก็จะ ปลุกเสกนะครับทำพิธีปลุกเสกนะในยุคนั้นนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปนะครับ ก็เป็นที่ ทราบกันนะครับว่า พูดถึงมีดในยุคนั้นก็จะเป็น แบ่งออกนะครับ ก็ประมาณสัก ใหญ่ๆแบ่งเป็นใหญ่ๆกันแล้วกันนะฮะนั่นก็เป็นสักสามแบบหรือสี่แบบนะครับแบบที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่า เป็นมีดดาบ นะมีดดาบนี่ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้ในบ้านนะครับไว้คุ้มครองบ้านปกปักรักษาบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกมารร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ ถ้าบ้านไหนมีมีดดาบ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ บ้านนั้นก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้คือ ในยุคนั้นสังเกต คนเป็นนักธุรกิจนะครับหรือว่า คนที่ทำมาค้าขายในยุคนั้นนี่ก็จะ มีแต่จะ ได้รับแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้เป็นเป็นมีดที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็จะเป็นมีด นะครับ ที่ชาวบ้านกันจะเรียกติดปากว่ามีดเหน็บนะครับ หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกมีดควานช้าง นะครับ ก็หมายความว่านะมีดเหน็บหรือมีดควานช้างเนี่ยนะครับ การเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็น เหมาะมากนะครับเหมาะมากนะ ติดตัวป้องกันตัวนะครับ ภูตผีปีศาจมารร้ายสัตว์ร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ถ้า อยู่ในรัศมีนะครับ คือสิ่งเหล่านี้ก็จะ ถอยนะครับแล้วก็ จากที่มีคิดจะทำร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะพ่ายแพ้จะอ่อนล้า ไปนะครับนี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ของ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นะ ก็คือ อย่างที่สองเขาเรียกมีดเหน็บหรือมีดควานช้างนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นขนาดเล็กลงมานะครับขนาดพกพา นะพกพาไว้สำหรับ รักษาคนนะครับ หรือทำน้ำมนต์นะครับ มีดหมอเนี่ยจริงๆพุทธคุณกว้างนะฮะพุทธคุณกว้างมากไม่ว่าจะเป็น คนในยุคนั้นเนี่ยก้างติดคอนะครับ คนคลอดบุตรยากนะ พวกโดนผีเข้านะครับอะไรพวกนี้ มีดหลวงพ่อเดิมนะถ้าเป็นด้ามงาเนี่ยก็สามารถที่จะ จุ่มน้ำหรือฝนนะครับลงไปแช่น้ำเนี่ย ก็ให้ทานก็ สามารถที่จะถ้าโดนผีเข้าก็ ก็ผีออกได้นะครับก็คือผีกลัวที่สุดนะครับผีกลัวที่สุดนะแล้วก็ คนที่คลอดบุตรยากนะ ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีดหมอของเราก็ มีพุทธคุณนะใช้ได้ นอกจาก หลายๆอย่างนะฮะก็คือ ต้องต้องเรียกว่า ครอบจักรวาลก็ว่าได้นะฮะก็คือมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะอันนี้คือเป็นมีดขนาดเล็ก นะครับมีดขนาดเล็กเนี่ยจะเน้นไป ดูแลแล้วก็รักษาคนนะครับคนเจ็บคนป่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะมีเล็กจิ๋วๆลงไปอีกนะครับไอ้อย่างที่สี่เนี่ยนะอย่างที่สี่ก็เป็น ที่เราเรียกติดปากกันคือมีด ปากกาหรือมีดสลิกา นะครับอันนี้ก็จะใช้ในรูปแบบเดียวกันแต่ว่า ข้อดีก็คือการพกพานะครับติดกระเป๋าไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ นี่แหละครับก็คือแบ่งออกสักเป็น ใหญ่ๆอยู่สี่ สี่แบบนะครับแบบที่หนึ่งก็เป็นมีดดาบ แบบที่สองเป็นมีดขวานช้างหรือว่ามีดเหน็บ แบบที่สามก็จะเป็นนะครับขนาด ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักสักสิบนิ้วอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็น มีดขนาดพกพานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไว้สำหรับ รักษาช่วยเหลือคน นะครับ ทำน้ำมนต์ช่วยเหลือคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผีเข้าไม่ว่าจะเป็นนะครับคนโดนยา นะสั่งมานะครับพุทธคุณของหลวงพ่อเนี่ยก็ ใช้ได้กว้าง นะครับ ก็คือ มีดหมอของท่านเนี่ยก็คือต้องเรียกว่าครอบจักรวาลจริงๆนะครับถ้าคนไหนที่ ได้รู้จักนะครับประวัตินะศึกษาประวัติของท่านแล้วเนี่ย ก็จะอ๋อทันทีนะครับ นะ นี่แหละครับก็คือเรื่องของ ประวัติของท่านนะฮะ สั้นๆนะครับถ้าเกิดว่า ท่านไหน มีข้อสงสัยอะไรยังไงต่างๆนะครับ นะจะเข้าไปดูนะครับประวัติของท่านก็ได้ นะครับ หรือ ยกหูนะฮะมาพูดคุยกันนะครับสอบถามรายละเอียดนะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีนะครับ วันนี้นะครับ ก็ พูดถึงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนชอบ สะสมนะครับนะที่วางวางไว้นะครับ ให้ดูอยู่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมีด อย่างนี้ผมจะมีไว้นะครับ สะสมไว้นะครับ เป็นมีดที่ ขนาดพกพานะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ นะครับก็อันนี้เขาเรียกว่า ใบก็อยู่ที่ห้านิ้ว นะครับ เป็นฝักเป็นฝักไม้ นะครับ รวมด้ามฝักแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ เก้านิ้วนะครับตัวนี้นะ นะครับ อย่างนี้เนี่ยผมก็พอมีนะครับ เพื่อนๆแบ่งไปก็ ก็หลายเล่มนะครับ เนี่ยมันมันถ่ายแล้วมันมันไม่ไม่ค่อยชัดนะแต่ผมพยายามนะโฟกัสให้ดูนะครับ นะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาพูดคุยนะครับ มาเล่านะให้ฟังว่า มีดหมอนะครับ มีดีอะไรนะครับ แล้วก็ การดูแลเก็บรักษานะครับ คนรักมีดจะทำยังไงนะครับโดยเฉพาะมีดที่อยู่ใน ตัวผมเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนที่รักนะ เป็นคนที่หวงแหนนะครับนะดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะไม่ปล่อยนะครับ ให้สนิมให้นะฮะ น้ำอะไรต่างๆเข้ามา อากัดก่อนนะครับไม่ให้โดนน้ำนะครับ จะเป็นคนที่เก็บ ที่สูงนะครับแล้วก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะครับนะนี่ฮะถ้าเกิดว่านะครับ มีดเล่มนี้ถือว่าเป็น เป็นมีดชั้นครูเลยนะครับเป็นมีดชั้นครูนะแบบนี้หายากนะครับแบบนี้หายาก นะครับอืมที่สำคัญมีดนะฮะแต่ละเล่มที่ผมได้บูชามาเช่ามาไว้เนี่ยนะครับสะสมไว้เนี่ย มัน ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับเป็นมีดที่ หายากมากนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็ ก็ต้องดูแลนะครับ เป็นมีดมีดส่วนใหญ่นะฮะที่อยู่กับผมเนี่ยก็จะเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีสนิมขุมนะฮะเป็นเป็นเล็กๆนะฮะยิบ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 ขนาดเล็กนะครับ แต่จะให้แบบ กัดนะเป็นรูเป็นโบเนี่ยนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะ ผมจะไม่ค่อยเลือกมานะครับ ผมจะเลือกมีดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นะเขาเรียกเก่านะฮะ เป็นมีดเก่าแต่เก่าแบบนะครับเป็น เป็นเจ้าของเขาดูแลรักษานะ ส่วนใหญ่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของก็จะเก้าสิบกว่าปี นะครับ บางทีก็ มีด ได้มาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับพอมาถึงลูกหลานเนี่ยในยุคนี้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่ค่อยจะรู้ว่าคุณค่าหรือประโยชน์นะครับ ของมีดมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมีดนะฮะที่เราดูแล้วเนี่ยโอ้นะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะว่า มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับมีจำนวนจำกัด นะครับถ้าเทียบกับประชากรไทยเราเนี่ยนะครับก็ มันก็จะเยอะขึ้นทุกวันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีคนประชากรไทยนี่นะแปดสิบกว่าล้านคนนะครับ แต่มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ช่วงอายุของท่านนะครับ อยู่นะฮะท่านก็ได้สร้างไว้เนี่ย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ถ้าเทียบกับประชากรของคนแล้วเนี่ยนะครับมันนิดเดียว มันนิดเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนเนี่ย ได้มีโอกาสนะครับ มีมีดของหลวงพ่อเดิมไปครอบครองเอาไว้เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นบ้านหลังนั้นหรือบุคคลท่านนั้นจะเป็นคนที่ มีความโชคดีนะครับมีความโชคดีนะแล้วก็จะเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงมาก นะครับ อันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับถ้าของหลวงพ่อเดิมจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าของมีน้อยนะครับ ต้องเป็นอะไรที่หายากนะครับแต่ผมก็เป็นคนที่แสวงหานะครับนะ อาศัยว่าเราเรารู้จักคนเยอะนะครับเราอยู่กับเส้นทาง นี้มานานนะครับรู้จักคนเยอะนะครับพอเขาเจอตรงไหน หรือรู้ข่าวตรงไหนนะครับ ที่มีของแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมจะไปนะครับแล้วผมก็ติดต่อนะครับ ถ้าไปแล้วเห็นแล้วนะครับก็ ถ้าเรามี เซนส์นะครับหรือมีบารมีบุญบุญบารมีนะครับมันก็จะไปสื่อนะครับ กันได้เลยนะครับมันจะถูกชะตานะครับมันจะปิ๊งกันได้เลยนะครับ แสดงว่าเล่มนั้นนะครับ ราคาไม่ต้องคุยกันครับแต่ว่าถ้าชอบก็คือเช่านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นอย่างนั้นนะ นะครับ ราคาก็คือเท่าไหร่เท่ากันนะครับเราจะไม่มองที่ราคาแต่เรามองที่ว่า ของนั้นน่ะ ใช่หรือเปล่า นะครับ วันนี้หลายท่านก็นะฮะ มือใหม่ๆก็ การที่จะมองหามีดนะครับหลวงพ่อเดิมนั้นน่ะนะครับ ก็ต้องค่อยๆนะฮะค่อยๆดูค่อยๆหานะครับ อ ของที่ใช่เนี่ยมันก็นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ง่ายเลย อ่ามันไม่สามารถและสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเรานั้นน่ะ นะ ถ้าใช่แล้วก็นะครับ เงินก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ วันนี้จึงอยากจะนะครับ พูดสั้นๆนะฮะเกี่ยวกับ มีดหลวงพ่อเดิมหรือเกี่ยวประวัติของหลวงพ่อเดิม นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะฮะ ก็จะน่าจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่น้อยก็มากหรือไม่มากก็น้อย นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณนะครับ ท่านที่ ติดตามนะครับ ก็เมื่อติดตามแล้วก็ อยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่นะให้คนได้รู้จักนะครับ มีดดีๆ หรือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมเนี่ยโดยเฉพาะตัวผมเองนะก็เรียกว่าสายตรงของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ มีดอย่างอื่นนะครับผมจะสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ย ผมเป็นคนชอบสะสมนะครับ โอเคครับก็โอกาสหน้านะครับก็จะมาเล่านะครับ เรื่อง ของหลวงพ่อเดิมนะครับ การดูแลการรักษามีดนะครับเมื่อเรา มีของดีแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรารักแล้วเราชอบแล้วเนี่ยการดูแลรักษาจะทำยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ